ก็สวัสดีครับผม ตามตั้งนาน ไอ้ดอกไอ้นั่นแหละดอกสาบเสือ โอ้นู่น ตามตั้งนาน มันมีป่าอยู่ฝั่งข้างหลังนี่ มีป่าอยู่ข้างหลัง ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงนี้ ก็เลยขับรถเข้ามา จะเดินลุยป่าจะเดินหา เพราะว่า <coughs> นั่งดูตัวตั้งนานเป็นชั่วโมง มันยังไม่บิน โอ้ ก็เลยขับรถเข้ามาเป็นทางเข้าไร่เข้าสวนเขารกๆกำลังจะเดินนี่ กำลังจะเดินมุดเข้าไป ก็เดินเดินไปโอ้โห น่าจะรอยตัดน้ำแล้วครับผมมองดูกระต้นรอยเหมือนคนปีน เดี๋ยวไปดู เหมือนโคนต้นเหมือนมีรอยตอกทอยเลยครับ ตอกทอยแล้วครับผมนั่น เห็นเลยตอกทอยแล้ว โอ้ยไวๆด้วยเนี่ย นะครับผม รอยตอกทอยแดงๆครับผม รอยตอกทอยขึ้นไปแล้ว โอ้โหรังใหญ่ซะด้วย โอ้ หากินช่วงนี้ไม่หมานเลยครับผมตั้งแต่ หายป่วยมา <laughs> ป่วยช่วงนี้ป่วยไม่ได้ค่อยหาผึ้ง เดี๋ยวดูรอยตอกทอย โอ้กาวแห้งแล้วครับผมยางแห้งแล้ว ยางแห้งแล้ว รอยตอกนานแล้วครับผม ดูสภาพไม่ใช่ตอกทอยครับผม น่าจะใช้ตีนเสือ ตีนเสือตะกุยขึ้นครับผมตัวนี้ ตีนเสือตะกุยขึ้นนี่ รอยตีนเสือตะกุย นี่ ไม่ใช่ทอยครับผม นี่รอยเป็นแหลมๆจึ๊กจึ๊กขึ้น ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ทำไมช่างกล้า แต่ต้นนี้เหนียวครับผมต้นนี้เหนียว ดูสภาพน่าจะจ่อน้ำได้เลยครับแต่ผมไม่กล้าแล้วครับผม เพราะว่ากิ่งเล็กจัด นอกจากจะฟันลงได้อยู่ ถึงหางไอหางรังก็ ประมาณใหญ่กว่าแขน นิดนึงแหละครับผม แต่จะใส่น้ำแล้วแหละใส่น้ำแล้วแหละ แต่ผมไม่ใจหรอกไม่กล้าแล้ว โอ้นึกว่าจะอยู่ในป่านี่กำลังจะเดินเข้าไปหา แม่บินเต็มเลยครับตัวหากินดอกไอ้สาบเสือเต็มเลย แต่รอยปีนก็นานแล้วแหละ รอยปีนนานแล้วแหละ จนไอ้ ยางแข็งแล้วนี่ ยางแข็งโป๊กหรอ แต่ไม่กล้าหรอกครับผมไม่ใจ กลัวเสียว ดูมองลายนี้อุ้มเลยครับผมมองลายนี้อุ้ม น่าจะลามโคนแล้วนั่น โอ้เสียดาย กิ่งใหญ่กว่านี้พอคือแม่ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่าจะตีหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็น่าเสี่ยงครับผม น่าเสี่ยง นั่งคิดสักครู่นะครับผม นั่งคิดดูสักครู่ก่อน ตอนแรกก็ว่าจะไม่ตีหรอกครับผม เห็นหัวน้ำมันอุ้มๆครับผมน่าจะลามโคนขึ้นมาถึงแล้วครับผม ไปตั้งกล้องกัน เอาได้มุมนี้แล้วครับผม โอ้โห ล้างเลยแล้ว โอ้ย มาไล่ผึ้งหนีอะ โอ้ ตาย โอ้โห เฮ้ย หัวน้ำมันใหญ่เลย เหมือนมาไล่ผึ้งหนีเลยครับผม เดี๋ยวตัดเอาขี้ผึ้งนะ เอ้ย ไม่มีน้ำเลย โอ้ มาไล่ผึ้งครับผม ผึ้งล้างแล้ว โอ้ย เซ็ง เลยตัดเอาขี้ผึ้งครับผม เล่นแล้ว เล่นแล้ว ไม่มีน้ำ ไม่มีรัง ยังดุอีก ไปลงกันครับผม โอ้ยเซ็ง ก็ลงมาโดยปลอดภัยแล้วครับผม ไม่มีรังไม่มีน้ำแถมดุอีกตามมาต่อยอีกเนี่ย โอ้ยฟาวอีกแล้ววันนี้ ตาย หากินก็ไม่หมานในช่วงนี้ <laughs> หากินไม่หมานเลยครับผม โอ้ย อุตส่าห์ขึ้นถึงสูงนู่น ไหนวะ นู่น โอ้เดี๋ยวไปเอาขี้ผึ้งก่อนลืม เดี๋ยวขี้ผึ้งก่อนครับผม ขี้ผึ้งก็ขายได้ครับผม ไหนวะ โอ้นี่ เอ๊ะ จะตัดเอาเฉพาะเป็นขี้ผึ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวไปต้มเป็นขี้ผึ้ง โอ้ไม่มีน้ำให้หยดเลย ไปกันครับผม นี่สงสัยเจ้าของเขามั้ง เขาไม่กล้ามาจอดรถนี่